คำถามแรกนะฮะเป็นพี่น้องที่เขาประกอบสัมมาอาชีพค้าขายนะว่าพอดีพื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีมุสลิมอยู่เยอะพอสมควรนะครับอาอยู่เยอะอยู่เป็นจำนวนมากกว่าพี่น้องต่างศาสนิกนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยพอเวลามีงานวัดเขาก็ค้าขายไปออกร้านนะคือทำมาหากินขายของตามงานวัดทำได้ไหมครับอาจารย์
อืม อืม บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ประเด็นที่พี่น้องถามเนี่ยเป็นประเด็นในเรื่องของมุอามาลาต
อือหือ
ก็คือในเรื่องของการค้าการขายการเป็นความเป็นอยู่นะครับซึ่งพื้นฐานเดิมเนี่ยหลักพื้นฐานเดิมคืออนุญาต
อนุญาตอ่า
จนกว่าจะมีข้อห้ามนะครับซึ่งจะต่างจากเรื่องของอิบาดะห์นะครับหรือการปฏิบัติศาสนกิจที่หลักพื้นฐานเดิมคือห้าม
ข้อห้ามอ่า อืม อืม
จนกว่าจะมีหลักฐานสั่งใช้ให้มีการปฏิบัติในเรื่องของการค้าการขายแน่นอนครับเป็นที่อนุญาตนะครับโดยพื้นฐานในการที่จะให้มุสลิมเนี่ยค้าขายในสิ่งที่เป็นสินค้าต่างๆโดยที่สินค้าเหล่านั้นจะต้องไม่เป็นสินค้าที่ต้องห้ามประเด็นต่อมาก็คือพี่น้องถามว่าพื้นที่ที่ขายเนี่ยคือพื้นที่ของศาสนสถาน
อ่าใช่
ของต่างศาสนิก
อือหือ
นะครับพื้นที่ของต่างศาสนสถานของต่างศาสนิกเนี่ยนะโดยพื้นฐานถามว่ามุสลิมสามารถที่จะเดินสามารถที่จะ
ผ่าน
ผ่านไปพักเข้าห้องนงห้องน้ำได้ไหม
ขับรถผ่าน ได้
ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่บรรดานักวิชาการได้วางกฎเกณฑ์เอาไว้นะครับก็คือว่าถ้ารายได้บางส่วนหรือทั้งหมดที่เกิดจากการค้าการขายเนี่ยมันถูกนำไปในเรื่องของการบูรณะหรือในเรื่องของการใช้จ่ายเพื่อประโยชน์ของศาสนสถานแห่งนั้นตรงนี้จะถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเพราะนั้นพี่น้องต้องแยกก่อนนะครับว่าโดยพื้นฐานเนี่ยการค้าขายอนุญาตพื้นที่ที่ใช้ในการค้าขายเป็นพื้นที่ที่สะอาดไม่ใช่นายิสไม่มีนายิสก็เป็นที่อนุญาตเพียงแต่ว่าสมมุติว่าวัดเนี่ยให้ใช้พื้นที่ในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของการจัดงาน
อืม อืม อืม
ใครจะมาค้าใครจะมาขายก็ได้วัดไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการค้าขายเหล่านั้นตรงนี้ไม่มีปัญหาแต่เมื่อใดก็ตามที่มันมีในเรื่องอย่างเช่นค่าเช่าหรือในเรื่องของรายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องมีส่วนหนึ่งที่จะต้องกลับไปยังศาสนสถานแห่งนั้นเนี่ย
อืม
ตรงนี้จะถือว่าเป็นที่ที่ต้องห้ามนะครับ
อืม